ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์นะครับผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพิจิกประจำวันที่1ถึงวันที่15มีนาคมพุทธศักราช 2568 คอนเทนต์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเกิดเหตุอะไรยังไงว่ากันไปแต่เราจะใช้ไพ่พระศิวะมหาเทพมาช่วยขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดสิ่งไหนเสียทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบานะครับอ่ะแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับชาวราศีพิจิกนะครับนะก็จะมีดาวเจ้าเรือนการเงิน นะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะเราจะเรียกว่ากระดุมพระที่แปลว่าการเงินการทองนะครับกระแสเงินสดนะครับนะแหล่งที่มาของเงิน นะครับเงินเราไปอยู่ไหนก็ปรากฏว่าเงินเราเนี่ยไปอยู่ในราศีพฤษภ ในวิชาโหรเราจะเรียกว่ากระดุมพระไปอยู่ในเรือนของปัตตนินะครับคำว่าปัตตนิเนี่ยแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาการเงินเราจะเกิดจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาก็ส่วนใหญ่นะครับก็โดดเด่นกับลักษณะของการซื้อมาขายไปนะครับตัวแทนนายหน้านะครับต่างๆขายประกันอะไรได้หมดนะครับอะไรที่มีการแลกเปลี่ยน นะครับจะทำให้คุณเกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นั่นเองนะครับแล้วดีไหมดีด้วยความที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านเป็นดาวศุภเคราะห์ซึ่งเป็นดาวที่ดีนะครับก็หมายถึงว่าคุณก็มีเกณฑ์นะครับที่จะได้จากคนที่มีคุณธรรมนะครับได้จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับได้จากการอนุเคราะห์หรือช่วยเหลือบางทีเนี่ยเราไปขายเนี่ยเขาไม่ได้จำเป็นหรอกแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนดีเป็นคนใจดีเขาก็ช่วยอุดหนุนอะไรประมาณนี้นะครับก็จะเจอคนที่ช่วยอุดหนุนที่แบบอยากจะช่วยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไพ่องค์พ่อพระศิวะมหาเทพเนี่ยท่านจะแนะนำยังไงให้การเงินของเรายิ่งดีเข้าไปอีกนะครับนะอ่ะได้1 4นะครับ ต้องรู้ก่อนนะครับความหมายของดาว1 4เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภพอะไร ดาว1กับดาว4เนี่ยเขาเรียกว่าคู่วิชาการ คู่ความน่าเชื่อถือนะครับวาจาคำพูดเกียรติยศอะไรต่างๆเนี่ยนำพามาซึ่งนะครับความดูดีโออาซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่เรียนรู้ได้ด้วยนะครับนะ แต่ว่าเรียนรู้แบบวางตัววางมาดนะไม่ได้เรียนรู้แบบอังคารกับพฤหัสนะคนละอย่างกันนะอ่ะทีนี้เรามาดูต่อ เราก็ต้องเข้าใจว่าดาวอาทิตย์เนี่ย นะครับท่านมาจากภพไหนปรากฏว่าท่านมาจากราศีสิงห์ นั่นก็หมายความว่าท่านมาจากเจ้าเรือนอะไรปรากฏว่าท่านมาจากเจ้าเรือนการงาน นะในราศีสิงห์เนี่ยนะครับดาวที่มาจากเจ้าเรือนการงานก็แสดงว่านะครับเงินของคุณเนี่ยจะเกิดจากคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ที่นะครับเกิดจากการงานและการงานยังไม่จบเอาดาวพุธอีกดาวพุธเนี่ยท่านมาจากเรือนในราศีกัน นะครับแปลว่าลาภะ ก็แสดงว่านะครับนะแล้วก็ดาวพุธอีกภพเรือนหนึ่งมาเมถุนมาจากมรณะใช่ไหมแสดงว่าเงินของคุณเนี่ยจะเกิดจากคู่สัญญาที่เขามรณะ และเขาเห็นคุณค่าเช่นเกิดจากการขายประกันอย่างเงี้ย นะครับหรือนะครับเขามีความรู้สึกว่า เงินเนี่ยนะจะเกิดจาก ผลประโยชน์หรือรายได้ที่เสียไปอย่างเงี้ยนะก็จะเป็นลักษณะของเงินที่เกิดจากการ อะไร ทวงหนี้อย่างนี้ก็ได้นะอันนี้หมายถึงอาชีพที่จะเหมาะนะที่จะเหมาะนะครับนะด้วยความที่มันเกี่ยวกับงานที่มันสัมพันธ์กับลาภผลที่แล้วก็สัมพันธ์กับมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจนะครับที่เกิดจากคู่สัญญานั่นก็หมายความว่าบางครั้งก็คือความคุ้มค่าด้วยนะครับนะสำหรับ ทำชาวราศีพิจิกเนี่ยที่ทำให้ได้เงินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะของความคุ้มค่าของคู่สัญญานะครับนะคุณไปขายของหรือคุณไปโปรโมทหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ารู้สึกว่าลูกค้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันคุ้มค่านะ เขารู้สึกว่าเขาพิเศษกว่าคนอื่นนะเขารู้สึกว่าเขาซื้อกับเราเขาได้ถูกนะเขาได้ของแถมนู่นของแถมนี่ยอดคุณจะปังเลยสำหรับชาวราศีพิจิกแต่ว่ามันก็ต้องดูต้นทุนคุณด้วยนะไม่ใช่แบบเล่นกลยุทธ์ทางการตลาดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ดูต้นทุนเลยนะต้องดูอะไรที่มันสอดคล้องให้มันสมดุลนะครับไม่มากไปนะครับไม่ตึงไปไม่หย่อนไปนะครับว่าจะทำให้คุณเกิดเงินเกิดทองนั่นเองนะครับนะก็ลองหาลูกค้าประมาณนี้นะครับเข้าไปช่วยเหลือในสิ่งที่เขากังวลนะครับเข้าไปเติมเต็มในสิ่งที่เขาอยากได้นะครับแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการเงินอย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของอะไรความรักนะความรักนะในเรื่องความรัก นะครับ ดาวความรักของชาวราศีพิจิกนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับเราจะเรียกว่าภพปัตตนิที่แปลว่าความรัก นะคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ความรักของเราไปอยู่ไหนสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยความรักไปอยู่ในราศีมีนเราเรียกว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนของปุตตะ ปุตตะแปลว่าเด็ก ปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆปุตตะแปลว่ารักครั้งแรก ปุตตะแปลว่าอยากเสี่ยงอยากลอง ทีนี้คำว่าปัตตนิไปอยู่ในเรือนปุตตะเอาละสำหรับวัยหนุ่มสาวก็เริ่มที่อยากจะมีคู่แล้วนะครับนะก็เริ่มและเริ่มอยากจะมีละนู่นนี่นั่นอยากจะมีใครละ นะครับโตขึ้นมาหน่อยก็มีเกณฑ์รักรุ่นน้องแล้วปัตตนิปุตตะนี่เขาเรียกว่ารักรุ่นน้อง รุ่นน้องแบบไหนรุ่นน้องที่สวยเพราะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุด เริ่มแล้วเริ่มนะครับนะเริ่มชอบคนสวยละเริ่มชอบคนหล่อแล้วเริ่มชอบคนดูดีแล้ว นะครับอุตตะ นะครับแปลว่าสิ่งใหม่ๆก็แสดงว่านะครับชาวราศีพิจิกนะครับคุณก็นะครับมีเกณฑ์นะครับที่จะ มีความรัก ครั้งใหม่สำหรับคนที่บางคนเป็นโสดมานานคุณก็เริ่มที่จะมี เริ่มอยากจะมีใครสักคนละแบบด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยก็เริ่มจะมีปัญหาแล้วนะครับนะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูซินะครับว่าเรื่องของความรักจะเป็นยังไงนะครับนะเดี๋ยวขอแนะนำ องค์พ่อพระศิวะนะครับจะแนะนำยังไงบ้างนะครับ88โอ้โห นะครับก็เรื่องของความรักไม่มีปัญหานะครับนะขอให้ที่บ้านคุณโอเคดาว88เนี่ยเขาเรียกเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลง แบบขั้นสุด ขั้นสุดเลยนะดูจากภาพนี่ซบเลยเนี่ยเห็นไหม ซบเลยมือถือไข่ทองคำด้วย ซบเลยนะแล้วก็ไม่สนโลกเลยเนี่ยอยู่กลางคืนไม่สนโลกเลยนะครับนะแต่ทีนี้นะครับด้วยความที่ดาวพระราหูท่านมาจาก นะครับในเรือนราศีกุมเราจะเรียกว่าพันธุครอบครัวนะก็ปรึกษานะครับการจะมีความรักหรือมีอะไรก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับนะคุณก็ปรึกษาคนในครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับนะหรือปรึกษาเพื่อนฝูงหรือปรึกษาญาติพี่น้องหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรได้หมดอ่ะเพราะพันธุแปลว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะครับนะก็ลองดูซิว่าดูความพร้อมเราด้วยไหมอะไรยังไงด้วยไหมนะครับถ้าเกิดบางที คือส่วนใหญ่เขาจะเช็คกันเรื่องของความมั่นคงในชีวิตด้วยนะการที่เราได้88นะครับนะมั่นคงในชีวิตและหน้าที่การงานดีไหมนะครับนะเงินเดือนเลี้ยงพอไหมมีภาระอะไรมีค่าใช้จ่ายอะไรคือมันดูรอบด้านนะครับดูหนี้สินดูอะไรเงี้ยบางทีเราอยากจะมีใครสักคนหรือเราอยากจะแบบมีครอบครัวหรืออยากจะอะไรประมาณนี้เนาะ นะครับเราก็ต้องรู้แล้วว่า มันจะไปด้วยกันรอดไหมนะฮะเริ่มเช็คแล้วนะครับเริ่มเช็คนะก็ไม่ยากอะไรนะครับถ้าเกิดคุณอยากจะมีคู่ครองหรือมีแฟนคุณเช็คแค่นี้แหละว่า อยู่ด้วยกันไปด้วยกันได้ไหมเงินพอไหมหนี้สินเขาเป็นยังไง เขามี ใครมาเกาะแกะไหมคือเช็คให้หมดอะนะครับนะเช็คให้หมดไม่ใช่แบบลุ่มหลง ไม่ใช่ว่าลุ่มหลงเห็นแบบสวยหน่อยหล่อหน่อยอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ลุ่มหลงเนี่ยมันจะผิดพลาดนะครับนะการมีคู่มีแฟนมีใหม่ ไม่เป็นไรนะครับมีได้สามารถมีได้แต่ว่าให้เรามีสตินิดนึงนะครับว่าเราอยู่ไปแล้วชีวิตเราดีขึ้นไหมสมดุลไหมไม่ใช่ว่าคบกันเป็นแฟนกัน แล้วก็ต้องแบบไปแบบ ดูแลเขามากกว่าจนเกินไปอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็ดูความพร้อมแล้วกันนะปรึกษาครอบครัวปรึกษาคนในบ้านอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าการที่ได้ไพ่88นี่คือมันต้องเช็คละเอียดนิดนึงเพราะว่าเป็นดาวมัวเมาลุ่มหลงค่อนข้างจะเยอะนะอันนี้ให้ระมัดระวังหน่อยนะครับนะอ่ะต่อไปเรามาดูเรื่องของการงานกันนิดนึงนะครับ ดาวเจ้าเรือนการงานก็คือดาวพระอาทิตย์นะครับนะ ดาวพระอาทิตย์นะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวราศีพิจิก การงานไปอยู่ไหน นะครับปรากฏว่าดาวเจ้าเรือนการงานช่วงตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่นะครับ15เนี่ยนะครับนะดาวเจ้าเรือนการงานเราเนี่ยก็ไปสถิตนะครับอยู่ในราศีกุมนะครับ เราเรียกว่าดาวเจ้าเรือน นะครับกัมมะนะครับไปอยู่ในเรือนของพันธุนะครับกัมมะพันธุเนี่ย นะครับพันธุเนี่ยแปลว่าครอบครัวนะครับองศาคณาญาติองค์กรบริษัทนะครับหลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปเนาะ คือการงานเราเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้องกับที่ทำงานเกี่ยวข้องกับหัวหน้าเกี่ยวข้องของการ อะไรอะกฎระเบียบข้อบังคับนะครับของ ไอ้บริษัทนะนโยบายบริษัทอะไรประมาณนี้มันจะเกี่ยวกับแนวประมาณนี้นะครับนะก็ถามว่าเรื่องงานเรื่องอะไรส่วนใหญ่ก็ เป็นลักษณะของกงสีก็มีนะครับหรือเป็นความมั่นคงก็มีนะครับได้หมดนะก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าองค์พ่อจะแนะนำอย่างไรนะครับให้เรื่องของการงานเราแบบว่า ปังสุดยอดนะครับได้29นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่า29คือดาวอะไรนะครับดาวจันทร์เป็นดาวความรู้สึกดาว2คือดาวศรัทธาความเชื่อนะครับแล้วดาว2ท่านมาจากภพอะไรของชาวราศีพิจิกมาจากกรกฎมาจากภพสุภะ สุภะก็แปลว่านะครับความเจริญก้าวหน้า นะครับคนอุปถัมภ์ค้ำจุนตามด้วยพระเกศนะครับก็คือความศรัทธาเข้าไปนะครับนั่นก็หมายความว่าการที่คุณจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณจะต้องใส่ใจ มากเป็นพิเศษเพราะดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาว take care เป็นดาวใส่ใจเป็นดาวแม่ของโลกนะครับการที่คุณจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการงานเนี่ยคุณจะต้องมีการใส่ใจงานคุณจะต้องละเอียดงานคุณจะต้องดีงานคุณต้องประณีตนะครับอารมณ์คล้ายๆคุณจะสร้างบ้านเนี่ย นะครับอารมณ์คุณจะคล้ายสร้างบ้านนะคุณจะต้องใส่ใจรายละเอียดหมดเลยห้องน้ำเป็นยังไงห้องครัวเป็นยังไงห้องนอนมีกี่ช่องคือโหละเอียดยิบพื้นแบบไหนอะไรยังไงอย่างนั้นเลยนะ take care แบบดีเยี่ยมดีมาก perfect นะครับนะถ้าเป็นลักษณะของการทำงานก็แบบเข้าไปถามเลยหัวหน้า อยากได้แบบไหนนโยบายเดือนนี้เป็นยังไงปีนี้เป็นยังไงผู้ใหญ่คิดยังไงเพื่อนร่วมงานคิดยังไง ผมพอจะทำอะไรได้บ้างขันอาสาทำนู่นทำนี่เลยแล้วคุณจะประสบผลสำเร็จนะครับคือขอให้ใส่ใจอ่ะคำว่าใส่ใจตัวเดียวเนี่ยคุณผ่านเลยถ้าคุณขี้เกียจคุณจบเลยนะถ้าคุณขี้เกียจถูกไล่ออกเลยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณใส่ใจเนี่ยคุณจะได้ทั้งยศคุณได้ทั้งตำแหน่งคุณได้ทั้งความชื่อเสียงโอ้ได้สารพัดเนี่ยขอให้ใส่ใจแล้วกันนะครับอ่ะต่อไปนะครับสุดท้ายปัญหาและอุปสรรคนั่นเองนะครับ นะอุปสรรคนะครับก็คือดาวอังคารนะในราศีเมษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของดาวเจ้าเรือนอรินะที่แปลอุปสรรคเนาะอริเนี่ยไปอยู่ในภพไม่ดีนะครับนะเขาเรียกว่าไปอยู่ในราศีเมถุนเราเรียกว่าภพมรณะนะครับเอาล่ะปัญหาอุปสรรคของชาวราศีเมถุนนะครับนะก็คือ1เกิดจากตัวเองด้วยเพราะอังคารมาจากตนุเนาะ นะตัวเองไม่พร้อมตนุไปอยู่ในเรือนของมรณะอริไปอยู่ในเรือนของมรณะเนี่ยนะครับตัวเองไม่พร้อมหลายๆอย่างเรื่องของสุขภาพก็ต้องดูแลนะครับเรื่องของความรู้สึกอารมณ์ต่างๆต้องดูแลเรื่องของหนี้สินยังไงก็ยังต้องดูแลแล้วก็ปัญหารอบๆตัวเราที่มันเกิดขึ้นนะครับสภาวะเครียดสภาวะ กดดันอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราเขาเรียกปัญหาหลายๆอย่างที่ทำให้รุมเร้าเข้ามานะครับนะคุณลองเช็คดูว่านะครับคุณมีปัญหาเรื่องอะไรคุณก็ค่อยๆแก้ไปนะครับแต่ว่ามันเหมือนมันจะไม่มีทางออกมันเหมือนเป็นทางตันมันเหมือนอะไรประมาณนี้เลยนะเหมือนแทบจะแบบ มีปัญหาเยอะนะครับนะมีปัญหาเยอะนะครับถ้าตนุมรณะด้วยได้เขาเรียกเป็นพินทุบาทด้วยเนาะในวิชาโหราแปลว่าเสียหายนะอริมรณะก็มีศัตรูด้วยมีหนี้สินมีอะไรเนี่ยปัญหาอุปสรรคเยอะเอาอย่างนี้ละกันอุปสรรคเยอะมากๆเลยทำให้บางครั้งอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะรู้สึก แบบผิดหวังอะไรหลายๆอย่างนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าองค์พ่อเนี่ย ท่านจะแนะนำยังไงดีกว่านะครับให้เรามีกำลังใจนะครับให้ผ่านพ้นเรื่องยุ่งๆวุ่นๆไปได้นะครับ19นะครับนะเอาละ19เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่ คือดาวหนึ่งเนี่ยมันเป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียง นะครับดาวเกตก็มากระตุ้นเนาะเรื่องของหน้าตาเรื่องของยศศักดิ์เรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เรามีปัญหาหน้าตาทางสังคมทำให้เรามีปัญหาเนาะ นั่นเรามาดูก่อนว่าอาทิตย์ท่านมาจากภพไหนปรากฏว่าดาวพระอาทิตย์ท่านมาจากในราศีสิงห์ท่านมาจากเจ้าเรือนกัมมะ เท่ากับว่ากัมมะก็คือวิถีชีวิตของคุณแล้ว นะตามด้วยพระเกศก็คืออีโก้ นั่นหมายถึงว่าปัญหาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรเกิดจากการประมาท ในการยึดมั่นถือมั่นในตัวนะครับนะใช้เงินเกินตัวนะครับเงิน ไม่มีก็ไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามานะครับนะของไม่จำเป็นต้องใช้อยากหรูอยากดีอยากเด่นเพื่อนใช้ของมือถือราคา 50,000 ของฉัน 5,000 ทนไม่ได้ต้องไปผ่อน 50,000 รถ แบบธรรมดามือสองขับไปทำงานไม่เสียไม่ซ่อมไม่กี่หมื่น นะ ต้องไปซื้อรถอย่างดีอย่างหรูเพื่อเอาไปอวดเพื่อเอาไปโอ้เพื่อเอาไปโชว์ว่าฉันรวยเพื่อทำให้ฉันมีตังค์เข้าสังคมเพื่อนฝูงกินเที่ยวดื่มฟักจ่ายเงินไม่มีบัตรเครดิตรูดอะไรอย่างนี้เขาเรียกคุณจะต้องไปปรับ นะไปปรับ mindset ไปปรับทัศนคติไปปรับมุมมองในกรณีของคนที่เข้าข่ายนี้นะถ้าคนที่เข้าข่ายนี้คุณต้องไปปรับแต่บางคนหนักกว่านั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะของ อยู่กับภาวะเกี่ยวกับหนี้สินในนี้คุณค่อยๆลดหนี้เข้าไปบางคนอยู่กับคนป่วยบางคนอยู่กับ อะไรประมาณนี้คุณก็ค่อยๆปรับค่อยๆแก้ตามวิถีชีวิตทุกอย่างมีทางออกนะครับนะแล้วก็ พยายามแก้ไขด้วยสตินะครับนะถ้า เงินไม่พอก็พยายามทำให้มันเยอะๆนะแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย นะครับมีทรัพย์สินเงินทองเงินตาอะไรยังไง อะไรที่พอแปลเป็นเงินมาปลดหนี้ปลดสินอะไรประมาณนี้คือ อย่าหวังลาภลอยว่าจะถูกนู่นนี่นั่นอย่าหวังให้มานั่งคิดว่าศักยภาพทำอะไรได้บ้าง นะครับแล้วก็ลงมือทำอย่าเกียจค้านตั้งใจจริงเดี๋ยวปัญหามันจะค่อยๆผ่านไปได้เองนะครับนะเอาใจช่วยนะครับทุกท่านเลยนะครับนะนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามท่านใดสนใจที่จะเรียนวิชาไพ่พระศิวะมหาเทพก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ผมนะครับเปิดสอนนะครับทุกวันนะครับนะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับ อันนี้นะครับเราจะเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ ดวงพิชัยสงครามเนี่ยก็จะเป็นการนะครับใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดเรานะครับจัดทำขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นการบูชาดวงเรานั่นแหละครับนะท่านที่นะครับรู้สึกว่าดวงไม่ดีดวงตกนะครับ ติดขัด ขัดสนอะไรประมาณนี้ก็สามารถนะครับจัดทำดวงพิชัยสงครามนะครับ เพื่อเสริมเคล็ดมงคลต่างๆนะครับ ก็จะส่งผลให้นะครับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ได้รับการคลี่คลายนะครับ หนักกลายเป็นเบานั่นเองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อนะครับ เข้ามาได้ตามนะครับ ไลน์ตรงนี้เลยนะครับนะก็จะเป็นการเสริมดวงชะตานั่นเองครับ